มันคงไม่ใช่คำพูดที่เกินเลยนะครับ ถ้าหากจะบอกว่า Tesla Roadster รถยนต์ไฟฟ้ารุ่นแรกของ Tesla เนี่ย มันก็เปรียบเสมือนเครื่องคอมพิวเตอร์ Apple II ของบริษัท Apple นะครับ เพราะฉะนั้นวิสัยทัศน์ของ Elon Musk สำหรับการสร้างรถยนต์คันที่ 2 ที่ Tesla เนี่ยจะทำการสร้างขึ้นมา มันก็คือ Apple's Macintosh ของ Tesla ดีๆ นั่นเองนะครับ ปัญหาใหญ่ของ Roadster ก็คือเรื่องของการดีไซน์นะครับ เพราะว่าในตอนแรก Elon Musk ไม่อยากที่จะเริ่มต้นการผลิตรถยนต์จากศูนย์เลยทีเดียวนะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับ ข้อดีมันก็คือช่วยลดต้นทุนให้ Tesla ได้เป็นอย่างมากในโมเดลแรกอย่าง Roadster สำหรับพอดแคสต์ใน EP นี้จะมาชวนคุยในเรื่องของการสร้าง Tesla Model S นะครับ ที่มันถือว่าเป็นรถยนต์รุ่นแรกที่ Tesla เนี่ยผลิตแบบเต็มตัวจริงๆ ที่นำไปสู่การปฏิวัติวงการยานยนต์โลก เรื่องราวเรื่องนี้มีความน่าสนใจอย่างไรนะครับ ไปรับฟังกันได้เลยครับผม
Welcome to Geek Story. Powerful story. Inspire people.
สวัสดีครับผมดลธราดลจากดล Blog นะครับและนี่คือรายการ Geek Story นะครับรายการที่จะเล่าเรื่องราวประวัตินักธุรกิจนักเทคโนโลยีเรื่องราวทางธุรกิจเทคโนโลยีที่มีความน่าสนใจนะครับวันนี้จะมาชวนคุยหัวข้อหนึ่งที่ก็ถือว่าเป็นประวัติที่น่าสนใจมากๆนะครับนั่นก็คือการสร้าง Tesla Model S นะครับก็อย่างที่กล่าวไปข้างต้นนะครับปัญหาใหญ่ของรถยนต์ Tesla Roadster ซึ่งเป็นรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นแรกของ Tesla เนี่ยก็คือเรื่องของการดีไซน์นะครับเพราะว่าตัวของ Elon Musk ไม่อยากที่จะเริ่มต้นจากศูนย์แน่นอนว่ามันเป็นข้อดีในการช่วยลดต้นทุนให้ Tesla นะครับ แต่ว่ามันก็เหมือนเป็นการซื้อชิ้นส่วนต่างๆมาประกอบกันเพียงเท่านั้นนะครับ มันไม่ได้ออกมาจาก Tesla แบบ 100% เต็ม แต่รถคันที่2เนี่ยมันต้องไม่เหมือนกับคันแรกนะครับ มันต้องเป็นการสร้างสรรค์ใหม่ตั้งแต่ต้นจาก Tesla เท่านั้นนะครับ มันต้องมีจุดเด่นที่ใครๆก็ต้องเห็นว่ารถคันนี้คือรถที่ผลิตโดย Tesla เหมือนที่เราเห็นรถยนต์ Benz BMW Ferrari Audi ที่รู้ได้ทันทีนะครับว่าแต่ละคันคือแบรนด์ไหนออกแบบมา Tesla จึงได้ทำการสร้าง Design Studio นะครับเพื่อรองรับการออกแบบรถยนต์รุ่นใหม่โดยเฉพาะในโรงงานของ SpaceX ที่ลอสแองเจลิส แต่ปัญหาก็คือ Elon Musk ต้องการมือดีด้านนี้นะครับมาทำงานที่มันเป็นเอกลักษณ์สำหรับ Tesla โดยเฉพาะและต้องเป็นดีไซน์ที่ไม่ซ้ำกับรถยนต์อื่นๆในท้องตลาดเพื่อให้ทุกคนเห็นแล้วรู้ทันทีว่านี่คือ Tesla และในที่สุด Elon Musk และ Tesla ก็ได้คนที่ต้องการนะครับ นั่นก็คือวานโฮสซาวเซนดีไซเนอร์ชื่อดังในอุตสาหกรรมรถยนต์นะครับที่ผ่านงานมาทั้ง Volkswagen GM และ Mazda โดย Musk เองเนี่ยได้ยื่นข้อเสนอให้วานโฮสซาวเซนมาร่วมงานที่ยากจะปฏิเสธ มัสต้องการให้วานโฮสซาวเซนเนี่ยปฏิวัติการดีไซน์ของรถซีดานใหม่ทั้งหมดนะครับซึ่งเป็นที่มาของการสร้างรถยนต์คันที่ 2 ของ Tesla นั่นก็คือ Model S นั่นเองสำหรับวานโฮสซาวเซนเองเนี่ยงานดีไซน์รถยนต์แบบปกติทั่วไปที่ใช้น้ำมันกับการดีไซน์รถยนต์ไฟฟ้าให้กับ Tesla เนี่ย มันเป็นอะไรที่แตกต่างกันอยู่พอสมควรนะครับรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยมันมีพื้นที่ว่างให้ใส่ไอเดียต่างๆเข้าไปมากกว่ารถยนต์ที่ใช้น้ำมันแบบปกติ สิ่งสำคัญอีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของเสียงนะครับ เนื่องจากความแตกต่างของเสียงเครื่องยนต์ที่ใช้น้ำมันกับไฟฟ้า โดยรถยนต์ที่ขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้าจะมีเสียงที่เงียบกว่านะครับ เพราะฉะนั้นต้องมีการดีไซน์เรื่องการลู่ลมของรถยนต์ให้ดีนะครับ เพื่อไม่ให้มีเสียงดังมาขัดใจผู้ขับขี่ Tesla Model S เนี่ยถูกใช้วัสดุจากอลูมิเนียมชนิดพิเศษแบบเดียวกับที่ใช้ในจรวดของ SpaceX แทบจะทั้งคันนะครับ ซึ่งจะแตกต่างจากรถยนต์ทั่วไปที่ใช้เหล็กเป็นส่วนประกอบหลัก ความเจ๋งอีกอย่างหนึ่งของ Model S ก็คือหน้าจอยักษ์ขนาด 17 นิ้วนะครับ ที่เป็นแบบทัชสกรีนที่ดูคล้ายๆกับ iPad ขนาดยักษ์นะครับ ซึ่งติดตั้งไว้ที่คอนโซลของรถยนต์ Model S ทุกคัน และลูกค้าทุกคนเนี่ยก็หลงรักเจ้าหน้าจอขนาดยักษ์นี้ทันทีนะครับ มันเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องที่สุดอย่างหนึ่งของทีมออกแบบภายในรถยนต์ Model S แต่มันก็มีบางเรื่องนะครับที่เหล่าทีมดีไซน์ของโฮเซลเซนเนี่ยคิดผิดไปนะครับ รายละเอียดเล็กๆน้อยๆอย่างไฟสำหรับอ่านหนังสือตรงที่นั่งด้านหลัง เหล่าทีมดีไซน์คิดกันว่าคนยุคนี้เนี่ยแทบจะไม่อ่านหนังสือกันแล้วนะครับ ส่วนใหญ่จะอ่านอีบุ๊กกัน ซึ่งทำให้ไม่จำเป็นต้องไปติดไฟส่องสว่างสำหรับที่นั่งด้านหลังนะครับ แต่ตัวของ Elon Musk นั่นเองนะครับที่เป็นคนค้นพบจุดบกพร่องนี้ด้วยตัวเอง ในระหว่างช่วงการทดสอบรถนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเขามักจะทดสอบด้วยตัวเอง ลูกของเขาต้องการที่จะอ่านหนังสือเมื่อนั่งตรงด้านหลังนะครับ แต่มองไม่เห็นสวิตช์ไฟ เลยได้อุทานออกมาต่อหน้าพ่อของเขาผู้เป็น CEO ของ Tesla ว่ามันเป็นรถยนต์ที่งี่เง่าที่สุดในโลกนะครับ และสุดท้าย Elon Musk ก็ต้องทำการติดไฟสำหรับอ่านหนังสือให้กับ Model S ทุกคันในท้ายที่สุด ในที่สุดนะครับ prototype ของ Model S เนี่ยก็พร้อมออกมาให้ยลโฉมกันในเดือนมีนาคมปี 2009 นะครับ แม้หลายๆคนเนี่ยจะยังไม่ประทับใจกับมันมากนักก็ตามนะครับ เหล่านักวิจารณ์เนี่ยก็มองมันเหมือนเป็นของเล่นของ Elon Musk เท่านั้นนะครับ มันยังไม่ใช่รถยนต์ไฟฟ้าจริงๆ แบบที่เขาได้เคยประกาศไว้ก่อนหน้านี้ หลายๆสื่อเนี่ยเริ่มโจมตีและวิจารณ์บริษัท Tesla อย่างหนักนะครับ มีการทดสอบตัว prototype โดยวิ่งไปในเมืองพาโลอัลโตนะครับ และมีผู้คนสามารถที่จะถ่ายรูปเจ้า Model S และหลุดออกไปทางอินเทอร์เน็ต ซึ่งความจริงเนี่ย Tesla ก็อยากให้เรื่องนี้เป็นความลับอยู่ แต่ว่ามันก็ได้กระจายไปทั่วนะครับ หลายคนเนี่ยต่างผิดหวังกับดีไซน์ของรถยนต์รุ่นใหม่ของ Tesla นะครับ และหวังว่ามันคงไม่ใช่รถยนต์ที่ผลิตโดย Tesla จริงตามข่าว มันไม่มีทางเป็นไปได้เลยนะครับ ที่จะขายรถยนต์หน้าตาแบบนี้ในราคาสูงถึง 50,000 หรือ 60,000 เหรียญสหรัฐ ซึ่งผู้บริโภคเนี่ยมีทางเลือกอื่นๆ อีกมากมายนะครับ กับมูลค่าที่สูงขนาดนั้น หลายๆคนเนี่ยเปรียบเทียบมันกับรถยนต์โบราณสุดเฮยอย่าง Ford Probe นะครับที่เป็นรถยนต์ในยุค 80 เลยด้วยซ้ำนะครับ และที่สำคัญสถานการณ์ของบริษัทของมัสในขณะนั้นเนี่ยก็เริ่มซวนเซนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งฝั่ง SpaceX รวมถึง Tesla นะครับในช่วงกลางปี 2012 เนี่ย Tesla ทำให้เหล่าบริษัทคู่แข่งในอุตสาหกรรมรถยนต์ต้องตกตะลึงนะครับ เมื่อบริษัทสามารถส่งมอบรถยนต์ Model S ซึ่งเป็นยานยนต์สุดหรูใช้พลังงานไฟฟ้าล้วน โดยที่การชาร์จ 1 ครั้งเนี่ยสามารถเดินทางได้ถึง 300 ไมล์ และสามารถที่จะทำความเร็วไปได้ถึง 60 ไมล์ต่อชั่วโมงใน 4.2 วินาที และสามารถรองรับผู้โดยสารได้สูงสุดถึง 7 คน ไร้ซึ่งสิ่งรบกวน หน้าจอสัมผัสขนาด 17 นิ้ว พร้อมฟังก์ชันควบคุมมากมายในส่วนใหญ่ของรถนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่าทุกอย่างของ Model S เนี่ยมันเหนือกว่ารถยนต์กลุ่ม High End ส่วนใหญ่นะครับ ทั้งเรื่องของความเร็วในการขับขี่จำนวนไมล์ต่อค่าใช้จ่าย เพราะไม่ต้องเติมน้ำมันนะครับ ความรู้สึกในการขับขี่ แม้กระทั่งเรื่องเล็กๆ น้อยๆ อย่างพื้นที่เก็บของ Model S ก็กินขาดนะครับ Model S ของ Tesla เนี่ยได้แสดงให้โลกเห็นถึงรถยนต์ต้นฉบับแห่งประสิทธิภาพนะครับ ซึ่งรวมถึงเรื่องของพลังงานไฟฟ้าที่ใช้เป็นพลังงานทดแทนน้ำมันที่กำลังจะหมดโลกในอีกไม่ช้านะครับ โดย Model S เนี่ยมีชิ้นส่วนที่ขยับไปมาแค่โหลเดียวเพียงเท่านั้นนะครับ ชุดแบตเตอรี่ส่งพลังงานไปยังมอเตอร์ขนาดเท่ากับผลแตงโมที่ใช้หมุนล้อในทันที มันเป็นกลไกที่ง่ายๆนะครับ แต่แฝงไปด้วยประสิทธิภาพที่ยิ่งใหญ่เป็นอย่างมาก Model S ของ Tesla เนี่ยได้ฉีกกฎของการซื้อขายรถยนต์แบบเดิมๆนะครับ ลูกค้าไม่ต้องไปที่ตัวแทนจำหน่ายรถยนต์ หรือศูนย์รถยนต์อีกต่อไป เพื่อไปต่อรองเรื่องต่างๆ กับเซลล์ผู้กระหายเงิน แต่ลูกค้าของ Tesla เนี่ยสามารถที่จะสั่ง Model S ได้ผ่านร้านของ Tesla โดยตรงนะครับ รวมถึงสามารถสั่งซื้อผ่านเว็บไซต์ได้ง่ายๆ เพียงแค่ปลายนิ้วคลิก และสุดท้ายเนี่ย Tesla ก็จะส่งรถไปหาคุณถึงที่บ้านเองนะครับ เรียกได้ว่ามันเป็นการปฏิวัติวงการรถยนต์ที่มีมากว่า100 ปี แม้กระทั่งการดูแลรถยนต์นะครับ หากเกิดข้อบกพร่องบางอย่างนะครับ วิศวกร Tesla เนี่ยสามารถเชื่อมต่อเข้าไปในรถผ่านการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต แล้วก็ดาวน์โหลดซอฟต์แวร์อัปเดตข้อบกพร่องให้ได้ในทันที มันเหมือนกับมีพ่อมดในโลกเวทมนต์มาเสกให้ ก็คงจะเป็นการเปรียบเทียบไม่เกินไปนักในยุคนั้นนะครับ เรียกได้ว่า Model S เนี่ยมันได้เปลี่ยนทุกอย่างของการคมนาคมไปอย่างสิ้นเชิง เพราะมันเปรียบเสมือนคอมพิวเตอร์ติดล้อดีๆนี่เองนะครับ แม้ตอนแรกเนี่ยเหล่าบริษัทรถยนต์เก่าแก่จะมอง Tesla เป็นเรื่องกระแสชั่วคราวที่ไม่นานน่าจะตกไปเองนะครับ แต่หลังจากรถยนต์ได้ส่งมอบไม่กี่เดือนในเดือนพฤศจิกายนปี 2012 Model S เนี่ยก็ได้รับตำแหน่งรถยนต์แห่งปีจากนิตยสาร Motor Trend นะครับ ด้วยผลโหวตที่เป็นเอกฉันท์ครั้งแรก โดยสามารถเอาชนะ Porsche BMW Lexus Subaru ซึ่งในหลายเดือนต่อมานิตยสาร Consumer Report ก็ได้ให้คะแนนสูงสุดเป็นประวัติการณ์กับ Model S นะครับ นั่นก็คือ 99 เต็มร้อย พร้อมกับประกาศว่าเป็นรถยนต์ที่ยอดเยี่ยมที่สุดในโลกที่เคยมีมา ต้องบอกว่าอเมริกาเนี่ยไม่ได้เห็นบริษัทรถยนต์ที่ประสบความสำเร็จมานานมากแล้วนะครับ ครั้งสุดท้ายน่าจะเป็น Chrysler เมื่อปี 1925 ย้อนไปเกือบ 100 ปีนะครับ Elon Musk ไม่เคยทำรถยนต์มาก่อน แต่เขามีความฝันที่ยิ่งใหญ่มากๆนะครับ เพียงแค่ 1 ปีหลังจากวางจำหน่าย Model S ก็สามารถสร้างกำไรได้เป็นกอบเป็นกำทันทีนะครับ มัสได้สร้างรถยนต์ในระดับเดียวกับที่สตีฟ จ็อบส์สร้างสรรค์ iPhone ขึ้นมา และมันคล้ายๆกับที่ BlackBerry Nokia ต่างมอง iPhone ในช่วงแรกของการเปิดตัวนะครับ เหล่าผู้บริหารบริษัทรถยนต์ยักษ์ใหญ่ทั้งจากอเมริกา ญี่ปุ่น หรือเยอรมนีเนี่ยก็เริ่มหันมามองว่ามันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นได้อย่างไรนะครับ Tesla สามารถดิ้นรนจนอยู่รอดได้สำเร็จนะครับ โดยตั้งแต่ปี 2008 ถึงปี 2012 Tesla ขาย Roadster รถยนต์รุ่นแรกของบริษัทไปได้กว่า 2,500 คัน มันทำให้ฝันของ Elon Musk เป็นจริงนะครับและมันเป็นข้อพิสูจน์ว่ารถยนต์ไฟฟ้าสามารถที่จะขับให้สนุกได้นะครับไม่ต่างจากเจ้าตลาดที่ทำกันและในที่สุด Tesla ก็ก้าวไปอีกขั้นได้สำเร็จนะครับด้วยการกลายเป็นบริษัทที่สามารถทำกำไรที่แท้จริงได้มันไม่ใช่เรื่องเพ้อฝันของ Elon Musk เพียงคนเดียวอีกต่อไปนะครับ Tesla ได้ประกาศการทำ IPO เปิดขายหุ้นให้แก่สาธารณชนในวันที่ 29 มิถุนายน ปี 2010 ซึ่งทำให้บริษัทสามารถระดมทุนได้ถึง 226 ล้านเหรียญสหรัฐนะครับ ซึ่งการขายหุ้นต่อสาธารณะครั้งนี้ของ Tesla กลายเป็นครั้งแรกของบริษัทผลิตรถยนต์ในอเมริกานะครับนับตั้งแต่ Ford เปิดขายเมื่อปี 1956 และเมื่อเงินลงทุนหลั่งไหลเข้ามานะครับ Elon Musk ก็เริ่มขยายทีมวิศวกรและเริ่มสร้างโรงงานเพิ่มเติมเพื่อให้ผลิตได้ในปริมาณที่มากขึ้นเหล่าพนักงานขายของ Tesla เนี่ยสามารถทำยอดขายได้อย่างมหาศาลซึ่งมันทำให้ตัวเลขทางการเงินในไตรมาสแรกของปี 2013 เนี่ยพุ่งกระฉูดขึ้นมาทันทีนะครับในเดือนพฤษภาคมปี 2013 เนี่ย Tesla สามารถประกาศกำไรก้อนแรกได้สำเร็จในฐานะบริษัทมหาชนซึ่งสามารถทำกำไรได้ 11 ล้านเหรียญจากยอดขายกว่า 562 ล้านเหรียญสหรัฐนะครับโดยบริษัทสามารถส่งมอบรถยนต์ Model S ออกไปได้กว่า 1,400 คัน ส่งผลให้หุ้นของ Tesla เนี่ยพุ่งขึ้นจาก 30 เหรียญไปแตะที่ 130 เหรียญนะครับและได้ทำให้ Tesla สามารถจ่ายเงินกู้คืนให้กับรัฐบาลได้สำเร็จแถมยังเป็นการจ่ายก่อนกำหนดอีกด้วยนะครับ สิ่งที่มัสทำไปแต่ผู้ผลิตรถคู่แข่งพลาดหรือไม่ตั้งใจทำก็คือการเปลี่ยน Tesla ให้กลายเป็นสินค้าไลฟ์สไตล์นะครับเพราะว่าบริษัทไม่ได้คิดเพียงแค่ขายรถให้ใครสักคนเพียงเท่านั้นแต่บริษัทกำลังขายภาพลักษณ์นะครับขายความรู้สึกที่ว่าพวกเขากำลังย่างเท้าเข้าสู่โลกแห่งอนาคตมันเป็นความผูกพันคล้ายๆกับที่ Apple ทำกับทั้ง Mac iPod หรือแม้กระทั่ง iPhone นะครับแม้แต่คนที่ไม่ศรัทธาที่จะเข้าสังกัด Apple แบบเต็มตัวเนี่ย ก็ยังถูกดึงเข้าจักรวาลของพวกเขาเมื่อซื้อฮาร์ดแวร์และดาวน์โหลดซอฟต์แวร์อย่าง iTunes รูปแบบของ Tesla เนี่ย มันไม่เพียงแค่ทำให้ธุรกิจแนวคิดเดิมๆของอุตสาหกรรมรถยนต์เปลี่ยนไปเท่านั้นนะครับแต่มันยังเป็นการแสดงออกว่ารถไฟฟ้าคือแนวคิดใหม่ของยานยนต์ซึ่งอีกไม่นานนะครับบริษัทรถยนต์อื่นๆเนี่ยล้วนจะต้องทำตามหลักการที่นำโดย Tesla แม้หลายคนอาจจะเคยปรามาส Elon Musk ว่าธุรกิจรถยนต์ไฟฟ้าคือโอกาสทางธุรกิจที่ห่วยแตกที่สุดของโลกใบนี้เหล่านักลงทุนส่วนใหญ่เนี่ยต่างกระโจนหนีในความคิดเพ้อฝันของ Elon Musk นะครับโอกาสที่จะทำกำไรกับธุรกิจนี้เนี่ยมันมีน้อยมากๆแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดที่ทำให้ Tesla แตกต่างจากคู่แข่งก็คือความมุ่งมั่นในการพุ่งชนวิสัยทัศน์ของตัวเองโดยไม่มีทีท่าว่าจะลดลงไปเลยนะครับซึ่งนั่นก็คือการทุ่มเทสุดตัวให้กับการทำตามมาตรฐานของ Elon Musk เพื่อก้าวข้ามขีดจำกัดของสิ่งที่เคยมีมานั่นเองครับผม สำหรับเรื่องราวของการสร้าง Tesla Model S ใน EP นี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ